สวัสดีครับท่านผู้ชมเราอยู่มาเชียงไทยครับ
เชิญครับเอาใครยังอยู่อีกเชิญเชิญ
โอ้ยนะครับ
เอาไปด้วยเลยครับจากคนนั้นเอาไปด้วยเลยครับ
จริงเอาไปด้วยเลย เดี๋ยวเสื้อผ้าเราใส่ให้
ไปตลอดเลยนะรอบเลยอ่ะ
ครับครับ
ได้ผมทำอะไรอีก
ไม่ใช่นะครับ
มาช่วยมาวัดกันนะ
FC ที่มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะขอให้องค์ปู่ประทานพรให้ รางวัลใหญ่ๆ
เอาไปก่อนลุงพลเดี๋ยวไอ้นั่นเอาไปแซงอีก
ขอให้ผมเป็นผู้จัดการช่องแต่ไม่เคยไป นานจะเป็น
เพื่อนเกินเราแล้วเพื่อน
เดี๋ยววันนั้นเหมือนมันรอบที่แล้วไปก่อนลุงพลทีเดียวโดนเลยเห็นไหม
เฮ้ย
ทำไมไม่ชวนเพื่อนมา
ว่าเพี้ยน
บ๊ายบาย
เพี้ยนนั่นน่ะ เพี้ยนไป
โอเคไปเลยนะ
ปิดประตูแล้วเดี๋ยวปิดประตู โอเคโชคดีครับโชคดีครับ
นี่ครับ
ทุกคน ไม่ถึง
ขอให้ท่านเป็นครับ
เดี๋ยว
เป็นครับ
มันจะมีไม้ไอ้ลำโพงลอยของที่
เดินทางปลอดภัย
เองครับ
ก่อนไปที่ FC ขอให้พรนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จจ้า
จุ๊บ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
ปีหน้าขอหลายๆคันเลยรถทัวร์มากปีหน้าขอ5 คัน
เอ้ยน่า10 คันครับ
ไม่ได้ก็จะลองตามเขาเฉยเลย
จะร้องตามแล้วค่ะ
ลุงพลจับแล้วนะอันนี้นะลุงพลจับแล้วนะ
อ๋อ
เออต้องเล่น
ฮะ เอาไปดูไปดู 071 1017นะฮะ
ส่งเลขทะเบียนรถกัน
นะฮะ
โอ้โห ขนลุกเลยอุ้ย FC ขนลุกจริงๆเลย
1017
เลข
3017
30 1017 14 3014 1017นะคะทุกคน
ใกล้เคียงกับทะเบียนรถลุงด้วยแล้วก็เป็น
โอ้เลขทะเบียนรถอีกแล้ว
เป็นวันเกิดลุงพล
ขนลุกเลยขนลุกเลย
17เลยนะครับ 17ก็
เสา 10บวงสรวง
เป็น
17
คนด้วย
พศลุงเปล่า
ที่นั่นครับที่นั่นครับ
วันเกิด
วันเกิด
วันที่เกิดวันเกิด 17 สิงหา
โอ้ย
14 14มาจากตรงจุดไหน
มี 14นู่น14มาจากนู่นไง814
เป็นเอชี นะครับ
โอ้ลุงพล ลุงพลอย่าไป อย่าหยุด ไปเลย ไปเลย
ไปเลยคิดว่าจะทำไปแล้ว
นั่นแหละถึงว่าอยู่เสียดายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยบอกว่าจะส่งตังค์ให้
โอ้ก้อนนี่ยายสมอนยายสมอน
ไอ้ครับ
ได้
โอ้โห
ว่าจะจอยสิละได้จะจอยสิละนะครับ
โอ้
ตกรถนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดูประจำพี่อะไรนะเซใช่ป่ะ
ยูโรเศรษฐี
เออเห็นไหม
ยูโรเศรษฐี
ขอบคุณค่ะเศรษฐีขอให้สมชื่อ
ฝากไปด้วย
คิดแกล้งยายสมอนเนี่ย
คุณยูโรฝากไปด้วย
ไม่เอา
แถวไหนก็ได้
เออครับ
เอาลงไว้แถวไหนก็ได้เนี่ย
ตัวจริงครับ
เข้าใจเสือที่สุด แม่ไปไหนนะแม่นกเล็ก
หาเหตุผมอีกรอบ
เห็นไหมไอชี ไปครับ ไอชีท่าน เป็นไงครับ บรรยากาศอันนี้ครับ นะ
เขายังข้องใจอยู่เลยอย่าเฝ้านั่น
นายเอซี กินได้ไหมครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไอ้สัตว์
ซอยดัน
ร้อน
อดอยากเอฟซีกัน อดอยากที่ตั้ง 6 เดือนหมดได้ผมออกไปตั้ง6
นะ เอซี
เดือนหมดเนี่ย
อดอยากกับมาโหลดเพราะ
ผมออกจากห้องไป
ว่า FC จะได้
ออกกับตัวสวยผู้บ่าวเจ้าพ่ได้น่ะ
support นี่
ผู้บ่าวเจ้าฟาดไฟว่าทัน
เดี๋ยว FC จะได้
ใครผู้เบายังคิดว่าออก
โอนให้อย่างทัน
ไป
เปลี่ยนเปลี่ยนมาเนี่ย
เอ้าผู้ไหนคะ
เพื่อนเพื่อน ไม่ใช่
ผู้บ่าวคนไหนเนี่ย
ไม่ใช่
เออ
คอยมาลูก
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เพิ่นบอเพิ่นฟาด
แอดสอด
เออ
นะ
ไผ่คอยมาลูก
โอ้บักเฟียนน่ะเด้บักที่ไปนอนอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ เอ้าแต่
อย่าเบาอย่าเบาซื้ออย่าเบาซื้อเออบักเฟียนนั่นละ
เออก็เราแล้วลูกแล้วลูกแล้วผู้บ่าวเพิ่น
ประเทศเนี่ยบอย FC มาถล่มผม
จำแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะมองไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ
บอกว่าเขาเลิกแล้วไงเขาไม่ว่าแอนสอนแล้วไงไปว่าเขาอีก
ลืมแว่นตา
เราจะแชร์กันเลยเองครับ
ผมก็สู้ไว้ผมก็เลยถอยออกไปอยู่เงียบๆ6 เดือน
อ๋อจ้ะ
คล้ายๆว่า